ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมในยามเช้านะครับ วันนี้ก็จะมาทำนาคอีกแล้วครับ ก็จะมาทำนิดหน่อยนะครับ วันก่อนก็ทำตรงนี้ยังไม่เสร็จก็ ต้องทำต่อแล้วครับ ก็คือ จะทำวันละนิดนะครับ ฝั่งนี้แต่ว่าที่มีอยู่2คนนะครับ ฝั่งโน้นแต่ว่า ตรงนี้วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็เหลือไม่มากครับ ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรางาน ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เราก็จะหยอด ทำขอบครับทำขอบก็ทำ แนวโค้งครับ แนวโค้งของ สันหลังครับ ตรงนี้ครับ ได้มาเยอะแล้วนะครับ ชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับก็นวดปูนไปก่อนนะครับ ก็ทำโค้งธรรมดานี่แหละครับ ง่ายดี แต่ถ้าทำ ที่มันประณีตเกินไปก็เหนื่อยนะครับ เดี๋ยว ตัวหางตัวนี้ก็คงจะ ต้องทำลำตัวมานะครับลำตัวมาเพื่อที่จะ มาต่อเข้ากับตัวนี้ครับ ครับฝั่งนู้นชาวนาเขาก็จะสูบน้ำเข้านาหรือเปล่าครับ เสียงดังครับ ก็จะมาแต่งตรงงอยนิดหน่อยครับ เขาก็จะงอนนิดนึงนะครับ ก็บิดปูนเอาอย่างนี้ครับ ดูดีหรือเปล่าครับ ตกแต่งนะครับ เป็นการตกแต่งก็แล้วแต่จินตนาการครับ ออกมาสวยก็สวย ออกมาไม่สวยก็สวยครับ เพราะว่า ชมให้สวยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ทำเหมือนเด็กเล่นขายของนั่นแหละครับ สนุกสนุกไปวันๆครับ รีดปูนให้เขาเข้าที่ เวลาทาสีไป เราก็จะล้างนะครับ ก่อนทาสีเราก็จะล้างครับ ล้างออกพวก ขี้ฝุ่นขี้ปูนเขาก็ออกหมดนะครับ ครับส่วนข้างในก็คงจะแหย่เข้าไปไม่ได้นะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นให้ทาสีง่ายครับ ก็จะมาเอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็แหย่มือยากอยู่นิดนึงนะครับ เป็นไปตามสภาพเขาครับ โอ้ให้ใช้การปั้นมือนี่ก็ ไปได้ดีอยู่ครับ ช่วงหางก็จะไม่ค่อยจะโค้งไม่ค่อยจะ บิดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่ช่วงหางเดี๋ยวจะไม่เข้ากับฝั่งหัวครับ ถ้าเลยไปช่วงสองโค้งนี่ก็เราก็เริ่มจะบิดให้เป็นรูปเป็นร่างครับ ครับก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับก็ตรงขอบก็ใส่แล้วครับก็เหลือที่จะใส่ก็ จะแต่งให้มันดูดีครับ อาศัยว่าเราก็ จะใช้ปูนนี่แหละครับป้ายขึ้น ลองครับ โอ้ลมพัดเย็นเลยครับวันนี้ลมพัดเย็น เย็นทุกวันนั่นแหละครับ การทำพญานาคครับ เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากครับ ก็ทำให้มันงอๆนิดหนึ่งก็ ลักษณะนี้ครับลักษณะ ที่เกิดก็มองไม่เห็นนะครับมืดนะครับ ครับก็จะมาบิดหางให้ชมนะครับทุกท่านครับ ตอนแรกเราก็ใส่ปูนไปก่อนครับแบบนี้ ปูนก็รีดออกขึ้นครับ มีความสะอาดตรงข้างล่าง ข้างหลังเราก็ใส่ไปแล้วครับ นี่ก็จะมาแหย่ปูนไว้อย่างนี้ครับ ครับแล้วเราก็ หยิบปูนให้เข้าที่ก่อนนะครับให้เข้ากับหัวตัวนี้ ซึ่งเป็นหัวที่เทพิมพ์นะครับเทพิมพ์มันก็เลยทำงอนไม่ได้ก็ต้องมา แต่งแต่ก็ไม่ช้านะครับแป๊บเดียวครับ บีบไม่เข้าเนื้อตัวครับ แล้วเราก็ทำให้ปลายแหลมขึ้นบนก่อนนะครับ ปลายแหลมขึ้น แหลมขึ้นมานิดหนึ่งครับ แบบนี้ก็ทิ้งไว้สักครู่ครับ ต้องทิ้งไว้ให้แห้งสักหมาดๆนิดนึงครับประมาณไม่ถึง ประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็จะบิดเข้าครับ จะงอไปเลยครับ ค่อยงอนะครับ ค่อยงอ เราจะบิดไปทางไหนก็ได้ครับ จะเอาโค้งขนาดไหนก็ได้ครับ ครับนี่ครับเสียงก็แหบนะครับลมมันแรงครับวันนี้ เสียงอาจจะเบา เราปิดได้แล้วเราก็มาแต่งขอบว่าเราจะเอายังไงครับ ทำความสะอาดเขาหน่อย ครับ แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จครับ ก็รอให้เขาแห้งก็แข็งเป๊กเลยนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำยาครับ เป็นน้ำยาก็เวลาที่มันไปแหลมๆจะไม่หักง่ายนะครับแข็งเลยนะครับต้องเคาะถึงจะหัก ครับตอนนี้ก็ ใส่ หางเสร็จแล้วนะครับ ก็คงจะเอาแค่นี้นะครับหาง ครับก็พอได้อยู่นะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับก็สวยดีครับ
มองนี้สิใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ปูไข่ขึ้นในเบิ่งจักบาทบ้างนะ ป้าพูดว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่สันหลังไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำ สันไปก่อนนะครับเป็นการวางสันนะครับ บรรยากาศดีๆวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากครับ